ไหนอะพี่ อย่าบอกว่าข้างหน้านี้นะคะ
ค่ะที่นี่แหละค่ะ
ฮะไม่เห็นเป็นอาคารเลยที่แบบหรูๆสวยๆนี่เป็นที่เจรไนนะ
คนบางกะจะของเราอยู่กันอย่างเรียบง่ายมีน้อยเราก็ใช้น้อยมีมากเราก็ใช้แต่พอดีพลอยที่เราขุดได้ถือว่าเป็นรางวัลจากธรรมชาติค่ะ
โอ้โหพูดสวยงามขนาดนี้น้องอยากเข้าไปดูแล้วข้างในเจรไนสวยขนาดไหน
เชิญเลยค่ะ
ไป
ค่ะพี่ขอแนะนำพี่เจตนะคะพี่เจตนากีรติโพชานันท์ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการอัญมณีของเราและเป็นประธานพัฒนาสตรีอำเภอเมืองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นโหกูรูทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เรื่องพลอยเรื่องเจรไน
ใช่ค่ะ
น้องอิมอยากจะทราบค่ะ
ค่ะ
ว่าที่นี่ทำไมพลอยถึงเยอะขนาดนี้คะ
อ๋อค่ะ ก็ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็จะมีในเขตอำเภอเมืองและก็อำเภอท่าใหม่ที่เป็นที่ที่พิสูจน์ได้ว่ามีพลอยเยอะที่นี่
ค่ะ
สมัยที่ยังขุดมือเนี่ยพี่จะขุดด้วยตัวเองเลยนะคะ เชื่อไหม
ไม่ได้ใช้เครื่องเหรอคะ
สมัยก่อนไม่ได้ใช้เครื่องเลยใช้มือค่ะ
อ๋อเราหาง่ายงั้นเลย
สมัยก่อนใช้หาง่ายชนิดที่ว่าเราอยู่หน้าบ้านเนี่ยเวลาฝนตกมาที่บ้านพี่จะอยู่ตีนเนินใช่ไหมคะ
อ้าว ค่ะ
ดินแดงไหลลงมาเนี่ยจะเจอพลอยเลยพอฝนแรงแล้วเราเจอพลอยเลย
ขึ้นมาเลย
และที่พี่อาร์มบอกว่าลูกล่อนค่ะลูกล่อนนี่มันคืออะไรยังไงแม่
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่เราขุดหลุมลงไปที่ดินใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยธรรมชาติของที่พลอยเนี่ยจะอยู่กับลูกร่อนลูกร่อนก็คือเป็นทรายเป็นหินชนิดหนึ่งที่เราใช้เหล็กแทงลงไปเนี่ยจะไปเจอดานถ้าเราแข็ง
ค่ะ อันนี้
ก็จะเจอ
ชั้นใต้ดินที่แข็งๆ
ที่แข็งแข็งจะเจอดานแต่ว่าถ้าเรามีชั้นของลูกร่อนเนี่ยมันก็จะซวบลงไปได้เลยมันก็คือเป็นลูกร่อนนี่ก็คือลูกร่อนก็เป็นหินดินชนิดหนึ่งที่อยู่กับพลอยค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคือที่ไหนมีพลอยที่นั่นก็จะมีลูกล่อนที่เขาจะประกบติดกับพลอยเนี่ยค่ะอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อยู่ในชั้นลูกร่อนค่ะ
เรียกได้ว่าก่อนที่จะตกผลึกออกมาเป็นพลอยน้ำงาม ให้ได้เห็นกันตามท้องตลาดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องเริ่มจากการสังเกตแนวกรวด และทำการขุดชั้นดินที่ไม่มีพลอย ที่เรียกกันว่าอีหลอกออก ส่วนชั้นดินที่มีพลอยจะอยู่ในชั้นหินบะซอลหรือที่เรียกว่าชั้นกะสะ เมื่อได้ดินในชั้นกะสะมาแล้ว ก็จะนำมาล้างและร่อนในตะแกรงเพื่อแยกพลอยออกจากดินและก้อนกรวดต่อไป
เป็นภูมิปัญญาชนิดหนึ่งพอเราได้พลอยมาแล้วเนี่ยนะคะพลอยเนี่ยก็จะมีเหลือบมีไม่สวยไม่งามนะคะนอกจากภูมิปัญญาในการที่ว่าได้พลอยคัดพลอยสวยไม่สวยยังไงแล้ว
อืม ค่ะ
ยังมีภูมิปัญญาที่มีการเผาพลอย
เผาพลอย
ให้พลอยสวยขึ้นเรียกว่าเปลี่ยนสีได้ช่วงที่ความร้อนเท่าไหร่ทีนี้ภูมิปัญญาที่บอกว่าภูมิปัญญานี่ก็คือผู้ที่เผาพลอยเนี่ยค่ะก็มาคิดได้ว่าเราจะทำ เผาพลอยในความร้อนที่เท่าไหร่อะไรยังไงถึงจะพลอยสวยขึ้นที่สุดนี่เรียกว่าภูมิปัญญาที่หาได้ยากค่ะอย่างบุษราคำเนี่ยเป็นที่พิสูจน์แล้วของต่างชาติแล้วนะคะว่าเป็นพลอยบุษราคำที่สวยที่สุดในโลก
ค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นบุษราคำก็โกน
ค่ะ
แบบบุษราคำ
อันนี้เขาเจียแล้วก็เศษของพลอยก็หายไปด้วยสิแม่พวกผงฝุ่นอะ
อันนี้ อ๋อถ้าฝุ่นอย่างนี้หายไปค่ะแต่แล้วก็ถ้าหากว่าก่อนที่จะเจียเราก็ต้องมาตัดสมมุติว่ามุมเนี่ยอย่างนี้
อ๋อ อ๋อหามุมหามุม
หามุมค่ะอย่างเงี้ยเราก็จะตัดออกนะคะตัดออกให้เหลือพอดีที่ว่าในส่วนจะส่องมองว่าช่องไหนเป็นช่องพลอย
ค่ะ
พอโกนมาเป็นรูปร่างแล้วเนี่ยมาถึงขั้นโต๊ะนี้โต๊ะนี้ก็จะแต่งเหลี่ยมแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อแม่นี่คือพลอยเหรอคะเนี่ย
เนี่ยพลอยค่ะเรา
หนูนึกว่าหัวน็อต
เอาพลอยเนี่ยมาติดกับเขาเรียกว่าไม้ทวนอันนี้คือการแต่งเหลี่ยมนะคะ
นี่ แต่งเหลี่ยมเสร็จปุ๊บไงต่อคะแม่
เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเจรไน
อ๋
บุษราคำก็คืออันนี้
อ สีเหลือง
ค่ะแล้วที่เราดูที่โกนเมื่อ่กี้นี้เนี่ยเขียวส่องก็คือ
แม เขียวส่อง
จ้ะพอออกจากไม้ทวนอันนี้แล้วก็
ค่ะ
ไปใส่เป็น fitting ได้แล้วนะคะ
ก็คือไปใส่เป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นอะไรก็
แปลนสร้อยเป็นแหวนได้แล้วเพราะ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายสิคะ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาแล้วพชคะทำหน้าที่เกี่ยวข้องการแบบว่าพัฒนาเกี่ยวกับธุรกิจนี้ไงบ้างคะค่ะ
เมื่อผู้ประกอบการที่คัดสรรดาวแล้วได้ดาวน้อยทางเราก็มีโครงการที่จะฝึกอบรมผู้ประกอบการ โดยเรามีผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐภาคเอกชนมาให้ความรู้นะคะ
อืม จ้ะ
เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปให้ได้ก้าวไกลยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งตอนนี้โอ้โหเต็มแม็กซ์แล้วเลย5ดาว
ใช่ค่ะ
สวยสุดดีสุดแล้วเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
สัมมาอาชีพที่เราทำในตำบลของเรามันเป็นที่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากแล้วก็ภูมิใจในส่วนของที่ว่า เรามีชื่อเสียงด้วยเวลาเราทำงานอันนี้ชื่อเสียงของเราที่เกี่ยวกับเราก็คือ พลอยของเราสวยที่สุดในโลกมันเป็นความประทับใจมันทำให้เรารู้สึกอยากจะเชิดชูตรงนี้ไว้พี่ถึงต้องทำงานอัญมณีนี่ตลอดด้วยใจแล้วก็ด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ด้วยความที่ว่าภาคภูมิใจที่สุด
อืมนี่พูดไปพูดมาน่าอิจฉาคนจันทบุรีนะพี่นะมีของมีค่าทุกหนทุกแห่งเลยอะไม่ต้องทำงานต่างถิ่นเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
พี่เคยดูรายการพชเที่ยวพอดี บ้านมาบเหลาชะโอนบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่เองค่ะเขามีผลิตภัณฑ์จากสารจากกระจูด
ใช่ใช่ ค่ะ อ่า
ของเราก็มีของดีไม่แพ้กันค่ะ เป็นวัสดุที่คงทนแข็งแรงเหมือนกัน
เหรอ
ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าที่พี่บอก เสื่อจันทบูรณ์อะ
เสือใช่ค่ะเสื่อจันทบูรณ์เพราะว่าเสื่อจันทบูรณ์ของเราเนี่ย เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่
อื
นะคะ เป็นเสื่อที่มีความแข็งแรงทนทาน
ม
แล้วก็เป็นการเอาภูมิปัญญาเนี่ยมาดัดแปลงผสมผสานเพิ่มรูปแบบแซมสีสันเข้าไปให้เป็นที่ถูกใจของตลาดค่ะ
ค่ะ อ่า โอ้งั้นมูลค่าก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยสิใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีหลายรูปแบบเลยค่ะ
นั่นไงจัดเลยพี่ไป
ค่ะไปเลยค่ะ
ไป ไปเลยบ๊ายบาย